بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและศรัทธาต่ออัลเลาะห์สิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะ กระทำอยู่เป็นประจำนั่นคือการขออภัยโทษการสำนึกผิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากสิ่งที่เรากระทำ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะได้รับความรักและความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้านั่นคืออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีจากความผิดพลาดในชีวิตประจำวันของเราได้ฉะนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะกระทำได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายมากนั่นคือการขออภัยโทษหรือกระทำอะไรก็ตามที่เป็นความดีเพื่อหวังที่จะให้อัลเลาะห์นั้น อภัยโทษให้กับเราพี่น้องผู้ศรัทธาครับนบีกล่าวว่าโอ้มนุษย์พวกท่านทั้งหลายจงกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์และจงขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์แท้จริงแล้วฉันนั้นได้กล่าวอิสติฆฟาร์ได้กล่าวอภัยโทษวันละหนึ่งร้อยครั้งพี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ถูกปกป้องให้พ้นจากการกระทำความผิดแต่ท่านนบีก็ยังกล่าวอภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงวันละหนึ่งร้อยครั้งฉะนั้นการชำระล้างจิตใจให้สะอาดและมันจะทำให้หัวใจของเรานั้นมีความกระชุ่มกระชวยในการกระทำความดีต่างๆมากมายฉะนั้นพี่น้องครับท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนว่า ฟะอินนัลอับดะ อิซาอิอ์ตะรฟะบิซัมบิซุมมะตาบะตาบัลลอฮุอะลัยฮิแท้จริงหากบ่าวคนหนึ่งนะครับคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่เขานั้นยอมรับความผิดของเขาด้วยกับการอะไรครับ ซุมมะตาบะอภัยโทษขอโทษต่ออัลลอฮ์สารภาพบาป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการขออภัยโทษของเขาวันนี้นะครับเราทำบาปแต่เรายังไม่รู้สึกรู้สาที่จะยอมรับสารภาพบาปของเราพี่น้องครับ เท่ากับว่าเขาเหล่านั้นจะไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกว่า เขานั้น ยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์สารภาพบาปต่ออัลลอฮ์น้ำตาที่หลั่งออกมาเนื่องจากความผิดเนี่ยแหละครับคือบุคคลที่เขานั้นสารภาพบาปยอมรับอย่างจริงจังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์บอกว่าตาบัลลอฮุอะลัยอัลลอฮ์นั้นจะตอบรับสิ่งที่เขาปรารถนาคือการ ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ แล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรบ้างในสิ่งที่เรากระทำผิดแล้วพี่น้องครับเงื่อนไขของการเตาบัตตัวการเตาบัตตัวนั้นมีสองประเภทหนึ่งการเตาบัตตัวจากสิ่งที่เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ฮักกุลลอฮ์อย่างเช่นการที่เราไม่เคยละหมาดเลยไม่เคยออกซะกาตเลยไม่เคยถือศีลอดไม่กลุ่มยิยาบดื่มเหล้าทำซีนากินดอกเบี้ย สิ่งที่เป็นบาปใหญ่พี่น้องครับเป็นฮักกุลลอฮ์เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ฉะนั้นจะไม่มีใครยกสิทธิ์นี้จนกว่าเขาเหล่านั้นจะเตาบัตตัวกลับเนื้อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ อย่างจริงจังและอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะยกบาปทั้งหมดในชีวิตของคุณ หมดเกลี้ยงนะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้อง ตั้งเจตนาว่าจะกลับเนื้อกลับตัวและจะไม่กลับไปทำอีกจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับถึงแม้ว่าคุณจะกระทำบาปมากแค่ไหนพี่น้องครับ ประเภทที่สองครับการเตาบัตจากสิ่งที่เป็นสิทธิของเพื่อนมนุษย์ฮักกุลอาดัมนั่นก็คือการทรยศต่อพ่อแม่การยักยอกทรัพย์สินสมบัติการนินทาว่าร้ายต่างๆเหล่านี้นะครับเราต้องขออภัยโทษกับคนที่เราไปล่วงละเมิดกับเขาฉะนั้นพี่น้องครับเงื่อนไขสามประการที่จะทำให้การเตาบัตตัวของเรานั้นถูกตอบรับหน้าที่อัลเลาะห์หนึ่งก็คือการละทิ้งความผิดนั้น สองจะต้องมีความเสียใจรู้สึกจากการกระทำผิดที่ผ่านมาแล้วสามจะต้องมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่กลับไปทำอีก หากว่าเราขาดเงื่อนไขข้อหนึ่งข้อใดในสามประการนี้การเตาบัตของคุณนั้นจะไม่ถูกตอบรับโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ทั้งหลายที่คุณทำการทำซีนาการกินดอกเบี้ยนะครับการละเมิดสิทธิ์ของอัลลอฮ์นั่นหมายถึงว่าการทิ้งละหมาดการไม่จ่ายซะกาตสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นบาปใหญ่ทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายเราจะต้องนะครับ พยายามอิสติฆฟาร์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆโดยเฉพาะวิธีการง่ายๆคือการอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฉันขออภัยโทษต่อพระองค์และฉันขอกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือดุอาที่เราบอกว่าร็อบบิกฟิรวัรฮัมวะอันตะค็อยรุรรอฮิมีนพระผู้อภิบาลของฉันขอพระองค์ทรงได้โปรดอภัยและเมตตาและพระองค์ท่านเท่านั้นเป็นผู้ที่เมตตายิ่งนะครับนี่ก็เป็นดุอาสั้นๆที่เราสามารถที่จะอ่านดุอาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พี่น้องครับ ผมยกตัวอย่างสั้นๆนะครับท่านนบีอาดัมเป็นมนุษย์คนแรกเป็นนบีท่านแรกแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีอาดัมก็เลยขอดุอาต่ออัลลอฮ์บอกว่าร็อบบานาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนและเขาทั้งสองหมายถึงท่านนบีอาดัมและท่านหญิงอาวานั้น ได้กล่าวต่ออัลลอฮ์บอกว่าโอ้พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์นั้นได้อาธรรมแก่ตัวของข้าพระองค์ถ้าหากว่าพระองค์นั้นไม่อภัยโทษแก่ข้าพระองค์แล้วไม่เอ็นดูเมตตาแก่ข้าพระองค์แล้วแน่นอนข้าพระองค์นั้นก็จะกลายเป็นคนที่ขาดทุนในวันอาคิเราะห์ฉะนั้นพี่น้องครับใครที่มีความผิดไม่ว่าจะเป็นสิทธิระหว่างเรากับอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นสิทธิระหว่างเพื่อนมนุษย์จงขอลุแก่โทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มากที่สุดก่อนที่ตัวของเรานั้นจะกลับไปสู่อัลลอฮ์ในสภาพที่มีบาปฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เป็นความดีมากมายที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่เรานั้นจะต้องสารภาพบาปกำจัดบาปต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการกล่าวการรำลึกถึงอัลลอฮ์การซิกรุลลอฮ์การละหมาดซุนนะห์ต่างๆพยายามที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ฉันนั้นหลีกห่างจากความชั่วร้ายพี่น้องผู้ศรัทธาครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบรับ เมื่อเรานั้นวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกว่าอัฟลายะตูบุอิลัลลอฮิวะยัสตัฆฟิรูนะวัลลอฮุกอฟูรุรอฮีมพวกเจ้าไม่รู้หรือว่าการเตาบัต พวกเจ้าที่มีต่ออัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงอภัยโทษให้กับพวกท่านทั้งหลายอัลัมยะละมุอันนัลลอฮ์ฮุวะยักบะลุตเตาบะอัลอิบาดีไม่รู้เลยครับว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะตอบรับการกลับเนื้อกลับตัวของบ่าวของพระองค์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวอีกว่าวะมัยยะมันซูเอายัซลิมนัฟซะซุมมะยัสตักฟิริลลาฮ์ยะญิดิลลาฮะกอฟูรรอฮีมา ใครก็ตามที่กระทำความชั่ว อาธรรมต่อตัวของเขาเองละเมิดสิ่งที่เป็นบาป กระทำในสิ่งที่เป็นบาปต่อมายัสตักฟิริลลาฮ์เขาได้อภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาก็จะพบว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่กรุณาปราณีเป็นผู้ที่อภัยโทษและเมตตาแก่บ่าวของพระองค์อยู่เสมอพี่น้องครับอายะห์สุดท้ายเป็นการปลอบใจแก่บรรดาผู้ศรัทธาครับถึงแม้ว่าเราจะมีความผิดมากแค่ไหนอัลลอฮ์บอกว่า กุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์จงกล่าวเถิดแก่บ่าวของข้าบรรดาคนที่เขาละเมิดกับตัวของเขาเองอย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอาแท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นจะอภัยโทษบาปทั้งมวล อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรอฮีมอัลลอฮ์เป็นผู้ที่อภัยยิ่งและเมตตายิ่งพี่น้องครับนี่คือ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับบุคคลหนึ่งที่กำลังทำผิดบุคคลหนึ่งที่เขายังมีบาปอยู่อีกมากมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวปลอบใจเราว่า วัลลซีนัฟซีบิยะดิลาอัคตะตุมฮัตตาตัมละอะคอตอยากุมมาบัยนัสสมาอิวัลอัรฎซุมมัสตักฟัรตุมุลลอฮ์ตะอาลาละกอฟะรละกุมพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฉันขอสาบานชีวิตของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์หากพวกท่านทั้งหลายกระทำความผิดมีความผิดจนกระทั่งว่าความผิดของพวกท่านทั้งหลายนั้นเต็มชั้นฟ้าและก็แผ่นดินต่อมาพวกท่านทั้งหลายนั้นได้อภัยโทษต่ออัลลอฮ์แล้วก็ฟะรอละกุมอัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษบาปทั้งหมดให้กับพวกท่านซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความเมตตาความกรุณายิ่งที่พระองค์นั้นมีต่อบ่าวของพระองค์ทั้งหลายฉะนั้นพี่น้องครับเราอย่าได้สิ้นหวังจงกลับเนื้อกลับตัวก่อนที่เรานั้นจะจากโลกนี้ไปในสภาพที่เรามีบาปนะครับไม่ว่าเราจะมีบาปอะไรก็ตามจงกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์ก็จะเมตตาเราในโลกนี้และในวันโลกหน้าก็คือวันกิยามะห์และจะให้เรานั้นเข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสันติสุข